ตื่นมาในอนาคตแล้วกลายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก เพราะคนทั้งโลก IQ เหลือแค่ 20 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง Idiocracy อัจฉริยะผ่าโลกเพี้ยนหนังออกฉายปี 2006 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok SpoilGun ของเรากันด้วยนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆ โดยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 2005 มนุษยชาติต่างพัฒนาสติปัญญาและความรู้มามากกว่าพันปี และเหล่านักวิทยาศาสตร์ในยุคต่างๆ ก็ต่างคาดเดากันว่าโลกในอนาคตของพวกเขาจะต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและช่วยให้มนุษย์สุขสบายขึ้น แต่ในความเป็นจริงมันกลับสวนทาง ผู้คนที่มีความรู้ต่างก็พยายามจะมีลูกกันเมื่อพร้อมเท่านั้น แต่กว่าพวกเขาจะพร้อมก็แก่งำเหงือกจนมีลูกไม่ได้ ผิดกับสายแว้นที่ออกลูกดกเป็นมะเขือพวง จนกระทั่งมีประชากรแว้นเกิดออกมามากมายจำนวนมหาศาล ที่ศูนย์วิจัยกองทัพอเมริกัน นายทหารคนหนึ่งได้เดินเข้ามาแจ้งกับบรรณารักษ์ห้องสมุดของกองทัพที่ชื่อว่าโจ และบอกกับโจว่าเขาได้รับเลือกให้เข้าร่วมการทดลองที่สำคัญของกองทัพ โจขี้เกียจจะทำอย่างอื่นเพราะว่าตัวเองอยากอยู่เงียบๆคนเดียว แต่เพราะว่าเป็นคำสั่งโจจึงต้องไปทำตาม โจถูกเรียกเข้าไปประชุมกับนายทหารยศใหญ่ โดยมีนายพลคอลลินส์เป็นหัวเรือในงานวิจัยครั้งนี้ คอลลินส์บอกว่าเขาได้ทำการวิจัยจนสามารถสร้างเครื่องจำศีลมนุษย์ได้สำเร็จ เพื่อจะสามารถจำศีลมนุษย์ที่เก่งๆเอาไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการคนเหล่านั้นเมื่อไหร่ก็จะปลุกขึ้นมาใช้ทันที พวกเขาเลือกโจมาเป็นตัวทดลองแรกในงาน เพราะว่าโจเป็นคนกลางๆทุกอย่าง ทั้งนิสัยใจคอที่งั้นๆ และ IQ ความฉลาดก็งั้นๆ รวมถึงไม่มีครอบครัวให้ต้องกังวลอีกด้วย ในการทดลองยังต้องการตัวทดลองผู้หญิงด้วย แต่เพราะว่ากองทัพไม่มีทหารหญิงที่เหมาะสมพอนายพลคอลลินส์จึงใช้โสเภณีที่ชื่อว่าริต้าที่เขาได้มาจากผับที่เขาเคยไปเที่ยวประจำมาร่วมในการทดลองครั้งนี้ เพราะว่าตัวเขาเป็นเพื่อนสนิทกับแมงดาที่คุมอยู่พอดีทำให้นายทหารคนอื่นๆทำหน้าเลิ่กลั่กไปตามๆกัน คอลลินส์บอกว่าการทดลองจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ทันที และตัวทดลองจะต้องอยู่จำศีลในเครื่องเป็นเวลา1 ปี และเพราะการทดลองนี้เป็นความลับสุดยอด ทุกคนในห้องนี้จึงถูกสั่งห้ามไม่ให้ไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด เช้าวันต่อมาโจกับริต้าถูกพาไปที่ห้องทดลองเพื่อเตรียมตัวเข้าเครื่อง โจทักทายริต้าและถามว่าเธอมาจากหน่วยไหน แต่ริต้าไม่อยากตอบว่าเธอเป็นโส เธอก็เลยบอกไปว่าเธอเป็นจิตรกรแทน พวกเขาทั้งสองคนถูกเตรียมตัวเพื่อจะเข้าเครื่อง แต่แล้วริต้าก็เกิดกลัวขึ้นมาและไม่อยากทำต่อ แต่โจก็เกลี้ยกล่อมริต้าไปว่านักวิทยาศาสตร์ของกองทัพนั้นเก่งและก็ไว้ใจได้ อีกอย่างพวกเขาจะต้องอยู่ในเครื่องนี้แค่ปีเดียวเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไป ริต้าจึงยอมทำการทดลองต่อ และในที่สุดทั้งสองคนก็เข้าไปอยู่ในเครื่องจำศีลสำเร็จ แต่ทันใดนั้นก็มีสารวัตรทหารบุกเข้ามาและจัดการจับตัวนายพลคอลลินส์เอาไว้ ในข้อหาที่เขาไปใช้บริการโสเภณีผิดกฎหมาย และก็ถูกจับตัวไปดำเนินคดีทันที และตอนนี้ก็ไม่เหลือใครคอยดูแลเครื่องจำศีลอีกต่อไป แถมเพราะข่าวฉาวโฉของคอลลินส์ทำให้ห้องแลบถูกสั่งปิดลงและทำลายทิ้งทั้งหมด ฝังกลบเครื่องจำศีลของทั้งสองคนไปด้วย โจและริต้าจึงต้องอยู่ในเครื่องนั้นโดยไม่รู้ชะตากรรม เวลาผ่านไปหลายปีต่อหลายปี มนุษย์ก็ค่อยพัฒนาทางด้านสมองน้อยลงเรื่อยๆเหล่านักวิทยาศาสตร์จากที่เคยทดลองสิ่งต่างๆเพื่อเปลี่ยนโลก กลับกลายเป็นการทำทดลองไร้สาระอย่างการเพิ่มขนาดจูให้ลิงแทน นับวันคนยิ่งโง่มากขึ้นทุกวันทุกวัน จนเวลาล่วงเลยผ่านไป 500 ปี และตอนนี้ก็คือปี 2505 ตลอดหลายปีที่ผ่านมามนุษย์โง่ลงมาก จนไม่สามารถแก้ปัญหาพื้นฐานต่างๆ ได้ อย่างเช่นการจัดการขยะ จนทำให้เกิดภูเขากองขยะมากมายสูงเสียดฟ้า วันหนึ่งเกิดเหตุขยะถล่มลงมา และเครื่องจำศีลของโจที่ถูกฝังในนั้นก็ถล่มไหลลงมาด้วย และโจก็ตื่นออกมาจากการจำศีลด้วยอาการมึนงง เครื่องมันไหลตกไปที่บ้านของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟรีโต แต่แทนที่ฟรีโตจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขากลับเอาแต่นั่งดูรายการทีวีไร้สาระที่เกี่ยวกับคนโดนเตะเป้าตลอดทั้งรายการ แถมยังตะโกนด่าให้โจเบาเสียงรบกวนลงด้วย และเราก็จะได้เห็นว่าคนยุคนี้ทั้งโง่และขี้เกียจจนขนาดที่ทำโซฟาชักโครกเอาไว้ใช้ เพราะว่าไม่อยากลุกจากเก้าอี้เพื่อไปขี้ ด้วยความที่รำคาญโจที่เสียงดัง ฟรีโตก็เลยลุกขึ้นมาโยนโจออกไปจากห้องของเขา โจโผล่มาที่ด้านนอกแล้วก็ได้เห็นสภาพบ้านเมืองที่เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ทั้งที่เพิ่งผ่านไปแค่ปีเดียว โดยที่ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วมันผ่านไป 500 ปี เขาเดินไปถามคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นว่าที่นี่มันที่ไหน แต่แทนที่จะได้คำตอบเขากลับถูกรุมด่าสารพัดด้วยคำเหยียบเหมือนคนบ้า ก่อนจะถูกไล่ให้โจไปที่อื่น โจที่ทั้งสับสนแล้วก็ยังคงเวียนหัวจากการเพิ่งออกจากเครื่องจำศีล โจเห็นโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ เขาก็เลยไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปตรวจอาการ โจไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกกับเธอว่าเขาเป็นทหาร แต่เธอก็ทำหน้าอึนๆงงๆ ไม่รู้ว่าโจพูดอะไร และก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ก่อนที่เธอจะกดปุ่มการ์ตูนสีสดใส และก็มีข้อความบอกให้โจไปตรวจที่ห้องด้านข้าง โจงงๆแล้วก็แวะไปดื่มน้ำจากเครื่องกดน้ำ แต่พอกดออกมามันกลับเป็นน้ำสีเขียวๆ จากเครื่องดื่มชูกำลังที่ชื่อว่าบราวโดแทน โจถามคนข้างๆว่าเขาจะหาน้ำเปล่าดื่มได้ที่ไหนบ้าง แต่กลับถูกหนุ่มคนนั้นหัวเราะเยาะใส่ และก็บอกว่าน้ำเปล่าเขาเอาไว้ใช้ราดส้วมอย่างเดียว และเขาก็ขำใส่หน้าโจก่อนจะเดินหนีไป โจเข้าไปตรวจโรคที่ห้องตรวจ เจ้าหน้าที่บอกให้โจเสียบเครื่องมือเอาไว้ตามตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ก็คือหูปากและรูตูด แต่เพราะเจ้าหน้าที่เองก็โง่จนจำสับสนไปหมดว่าแท่งไหนใช้เสียบรูไหน สุดท้ายโจก็ต้องยอมตรวจไปตามระเบียบ เขาเข้ามาเจอหมอเพื่อให้หมอวินิจฉัย ระหว่างที่รอหมอเขาก็หยิบนิตยสารขึ้นมาอ่าน และก็เห็นหน้าปกบอกว่านี่เป็นปี 2505 แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นการพิมพ์ผิดเท่านั้น หมอเข้ามาและตอบคำถามต่างๆของโจโดยคำว่าเจ๋งศาสตร์ตลอดทำให้โจไม่ได้คำตอบอะไรสักอย่าง สุดท้ายหมอก็วินิจฉัยว่าโจเป็นพวกเด๋อไม่เอาไหน และก็เรียกเก็บค่ารักษาเป็นเงิน 5,000 ล้านดอลลาร์ ตอนนั้นเองที่โจเห็นวันที่ในใบเสร็จ และก็ได้รู้ว่านี่คือปี 2505 จริง ๆ โจมองออกไปด้านนอกหน้าต่าง เห็นโลกที่ตัวเองไม่รู้จักและความโกลาหลของพวกคนโง่ ในที่สุดโจก็เข้าใจสักทีว่าเขานอนอยู่ในเครื่องจำศีลมานานถึง 500 ปีเต็ม หมอเองก็ตกใจที่ได้เห็นว่าโจนั้นไม่มีรอยสักบาร์โค้ดประจำตัวประชากรที่ข้อมือเหมือนคนอื่นๆ เขาก็เลยคิดว่าโจเป็นพวกนอกกฎหมาย โจที่กำลังตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีไป และหมอก็รีบแจ้งให้ตำรวจออกตามจับโจทันที ข้อหาไม่จ่ายค่ารักษา โจออกมาพบกับความจริงว่าโลกใบนี้นั้นหมดทางเยียวยา ทั้งการไม่ดูแลเศรษฐกิจและปัญหาฝุ่นควันที่ทำลายพืชผลต่างๆ และเรื่องงี่เง่าต่างๆ กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีและก็ควรทำตาม แม้แต่หนังดังอันดับหนึ่งในตอนนี้ก็ยังมีชื่อเรื่องว่าดาก โจเดินเข้ามาดูหนังเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นหนังที่ได้รับรางวัลออสการ์และก็ได้เห็นว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีเชี่ยอะไรเลย นอกจากดากของคนตลอด1ชั่วโมงครึ่ง คืนนั้นโจถูกจับข้อหาไม่มีบาร์โค้ดและก็ถูกนำตัวไปขึ้นศาลก่อนจะพบว่าทนายของเขาก็คือฟรีโต้หนุ่มเจ้าของห้องที่เครื่องจำศีลของโจหล่นเข้าไปนั่นเอง ฟรีโต้ล้อเลียนโจว่าเป็นพวกโง่และคนอื่นๆในศาลรวมทั้งผู้พิพากษาก็หัวเราะเยาะโจเป็นเรื่องสนุก โจพยายามอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่มีตัวสแกน นั่นยิ่งทำให้ทุกคนล้อโจหนักขึ้นไปอีก สุดท้ายโจถูกตัดสินว่าผิด และก็ถูกส่งเข้าเรือนจำทันที เวลาเดียวกันริต้าเองก็ออกจากเครื่องจำศีลด้วยเหมือนกัน ริต้ายังไม่รู้ว่านี่คือโลกอนาคต เธอกังวลและโทรหาผู้จัดการของเธอ แต่มันกลับโทรไม่ได้เพราะต้องใช้เงินถึง 2,000 ดอลลาร์ในการโทรต่อหนึ่งครั้ง แต่ด้วยความสวยของริต้า เธอใช้ความสามารถจากงานเดิมหลอกล่อหนุ่มข้างทางให้ยอมจ่ายเงินให้เธออย่างง่ายดายทันที ด้านของโจเขาถูกพาไปที่เครื่องสักบาร์โค้ด เครื่องถามชื่อของโจ แต่เพราะโจยังงงๆกับคำถาม เขาก็เลยบอกไปว่าไม่แน่ใจ ทันทีที่เครื่องได้ยินแบบนั้น มันก็คิดว่าโจชื่อนายไม่แน่ใจ และก็สักรอยบาร์โค้ดเข้าไปที่ข้อมือของเขา โจถูกสั่งให้ไปวัดระดับความรู้และ IQ ต่อ แต่คำถามมันกลับมีแต่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันที่ทุกคนควรจะรู้อยู่แล้ว และโจก็ตอบมาได้หมดทุกคำถาม โจหันไปดูคนข้างๆ แต่ละคนโง่และตอบอะไรไม่ได้เลย โง่ขนาดที่ว่าเอารูปร่างต่างๆเอาไปใส่ช่องก็ไม่เป็น ซึ่งถือว่าโง่กว่าลิงชิมแปนซีซะอีก โจถูกส่งเข้าคุก เขารู้แล้วว่าคนในยุคนี้นั้นโง่เกินจะบรรยาย พอเข้าไปถึงโจก็บอกกับผู้คุมว่าเขาได้ออกจากคุกวันนี้ ผู้คุมก็เลยปล่อยตัวโจออกมาทันที โจเปิดประตูออกมาและสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นทำให้โจต้องรีบวิ่งหนีต่อและก็ถูกตำรวจไล่ตาม โจหนีมาจนถึงบ้านของฟรีโต้อีกครั้ง เขาเข้าไปหาฟรีโต้แล้วก็คิดว่าที่นี่คือโลกอนาคตจะต้องมีใครสักคนสร้างเครื่องย้อนเวลาสำเร็จได้บ้างนะ โจขอให้ฟรีโต้ช่วยเขาออกตามหาเครื่องเดินทางข้ามเวลา แต่ฟรีโต้ไม่ยอมช่วย โจก็เลยหลอกเขาว่าเขาจะให้เงินฟรีโต้ 8,000 ล้าน ฟรีโต้ก็ยอมเชื่อโจและก็ยอมร่วมมือด้วย และบอกกับโจว่าเขารู้ว่าเครื่องข้ามเวลาอยู่ที่ไหน แต่ก็มีตำรวจมาเคาะบ้านของฟรีโต้ทำให้พวกเขาทั้งสองคนต้องรีบวิ่งหนีออกทางหน้าต่าง พวกเขาออกเดินทางเพื่อจะไปที่เครื่องข้ามเวลา แต่แล้วโจก็เห็นริต้าเดินอยู่ข้างทางกำลังหลอกใช้เงินของหนุ่มคนเดิม เธอหลอกว่าเธอจะให้เขาจูบมาหลายวันแล้ว แต่พอเห็นโจริต้าก็รีบวิ่งขึ้นรถมาทันที ริต้าจึงกลัวแมงดาของเธอมาตามทวงหนี้ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่านี่ผ่านมา 500 ปีแล้ว ระหว่างทางตู้น้ำแถวนั้นบังเอิญสแกนบาร์โค้ดของโจเข้าทำให้ตำรวจรู้ตำแหน่งของเขา โชคดีที่รถน้ำมันหมดพอดี พวกเขาจึงลงจากรถและออกเดินเท้าแทน พอตำรวจมาถึงตำรวจก็ยิงถล่มใส่รถไม่ยั้ง ใช้กระสุนทั้งโกดัง แค่พักเดียวคนแถวนั้นก็มาช่วยยิงแบบไม่รู้เรื่องอะไร แต่ก็ยังมาช่วยยิง ยิงไปยิงมาคนพวกนั้นก็ตีกันเองแบบงงๆ เปิดโอกาสให้พวกโจกับริต้ารีบไปที่เครื่องข้ามเวลากันได้ ฟรีโต้พาพวกเขามาจนถึงห้างคอสโกที่ตอนนี้มันไม่ใช่ร้านขายส่ง แต่มันเป็นศูนย์กลางค้าใหญ่ที่สุดในโลก แถมฟรีโต้ยังอวดเบ่งใส่ทั้งสองคนอีกว่าเขาเรียนจบกฎหมายมาจากห้างนี้ด้วย ระหว่างที่พวกเขารอรถไฟริต้าก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ระหว่างที่รออยู่บาร์โค้ดของโจก็ถูกสแกนอีกครั้ง จนทำให้เกิดสัญญาณแจ้งเตือนดังไปทั่วทั้งห้าง รถไฟมาถึงพอดีฟรีโต้รีบวิ่งขึ้นไป แต่โจนั้นกลับเป็นห่วงริต้าเขาก็เลยไม่ยอมขึ้นรถไฟ สุดท้ายโจก็โดนจับไปอีกรอบ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ถูกพาตัวเข้าไปในคุก เขาถูกพาไปที่ทำเนียบขาวเพื่อเข้าไปพบกับประธานาธิบดี ประธานาธิบดีมีชื่อว่าคามาโช เขาเข้ามาหาโจพร้อมกับพวกเลขาและรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ คามาโชล้อเลียนโจว่าเขาคิดว่าหัวของโจจะโตกว่านี้ซะอีก เพราะว่าโจนั้นเป็นคนฉลาด กลายเป็นว่าตอนที่โจทำข้อสอบก่อนเข้าคุก โจกลับเป็นคนที่มี IQ สูงที่สุดในโลกที่พวกเขาไม่เคยได้เห็นกันมาเป็นร้อยปีแล้ว และเพราะความฉลาดของโจ คามาโชเลยแต่งตั้งให้เขาเป็นรัฐมนตรีเพื่อคอยช่วยเหลืองานต่างๆ คามาโชประกาศให้โลกได้รู้ว่าโจคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลก และสัญญากับประชาชนว่าเขาจะแก้ปัญหาด้านฝุ่นควันและก็การขาดแคลนอาหารได้สำเร็จในไม่ช้า เพราะตอนนี้ทำเนียบขาวนั้นมีคนที่ฉลาดที่สุดในโลกอยู่ในมือเพื่อแก้ปัญหานี้แล้ว และบอกกับทุกคนว่าพวกเขาจะลบคดีต่างๆให้โจเป็นอิสระจากคุก ถ้าโจทำงานได้สำเร็จ หลังการเปิดตัวพวกเขาก็เข้าประชุมกัน และขอให้โจลองพูดอะไรที่ฉลาดฉลาดให้ฟัง โจไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยพูดศัพท์ยากๆมั่วๆเข้าไป เพื่อหลอกให้คนพวกนั้นเชื่อว่าโจเป็นคนฉลาดจริงๆ และโจก็แอบไปบอกให้ฟรีโต้รีบเขียนแผนที่ไปหาเครื่องข้ามเวลาให้เขา และเขาจะหาโอกาสหลอกล่อพวกของประธานาธิบดีให้เผลอ เพื่อที่จะหนีกับเวลาของตัวเอง โจเริ่มทำงานวันแรก พวกเขาให้โจหาทางปลูกพืชผักให้สำเร็จ โจจึงขอให้พวกนั้นไปตามหาตัวริต้ามาให้เขา และก็หลอกว่าเพราะริต้าฉลาดมีความรู้เรื่องการปลูกผัก และระหว่างนั้นฟรีโต้ก็เอาแผนที่ที่เขาวาดมาให้โจ พอริต้ามาถึงโจก็รีบพาริต้าหนีไปที่เครื่องข้ามเวลา แต่ปรากฏว่าแผนที่ที่ฟรีโต้วาดมันเป็นรูปการ์ตูนไก่เขี่ยที่ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกับรูปเด็กวาดทำให้โจและริต้าต้องเดินคอตกกลับมา แต่ระหว่างทางสปริงเกอร์รดน้ำของสวนก็ทำงานพอดี และน้ำที่กระเด็นมาโดนโจมันก็มีสีเขียวทำให้โจได้รู้ว่าพวกนี้เอาเครื่องดื่มชูกำลังมารดน้ำต้นไม้ทำให้ต้นไม้ตายหมด โจเรียกทุกคนมาประชุมทันที เพื่อบอกให้พวกเขาหยุดใช้เครื่องดื่มนั่น และกลับไปใช้น้ำเปล่าแทน แต่ทุกคนก็งงๆว่าจะเอาน้ำราดส้วมไปรดน้ำต้นไม้ทำไม ในเมื่อใช้เครื่องดื่มบรอนโดรดได้ เพราะมันทั้งหวานและอร่อย แถมมีอิเล็กโทรไลต์อีกต่างหาก โจพยายามอธิบายด้วยเหตุผลต่างๆ ชักจูงด้วยแม่น้ำทั้ง 5 คนพวกนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำเปล่ารดน้ำต้นไม้อยู่ดี สุดท้ายโจจึงบอกไปว่าเขาคุยกับต้นไม้รู้เรื่อง และต้นไม้มันอยากจะกินน้ำเปล่า ทุกคนจึงยอมเชื่อ ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มรดน้ำเปล่าลงไป แต่ก็ทำได้แค่รอและหวังว่าต้นไม้จะคืนกลับมา แต่แล้วไม่กี่วันต่อมาพวกผู้คนก็มาประท้วงที่หน้าทำเนียบขาว เพราะว่าการงดใช้เครื่องดื่มบรอนโดทำให้โรงงานหุ้นตกและต้องลดขนาดกิจการลง และผู้คนมากกว่าครึ่งต้องตกงาน นักข่าวในทีวีรายงานว่าโจจะต้องขึ้นศาลข้อหาทำให้คนตกงาน โจถูกตัดสินว่าผิดจริง และต้องเข้าไปอยู่ในสถานกักกัน1คืน แต่ในโลกยุคนี้การเข้าสถานกักกันนั้นเป็นเหมือนเกมโชว์ที่เอาคนที่ทำผิดมาเล่นเกมสุดบ้าคลั่งจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งโดยการถูกรถบรรทุกวิ่งไล่ในอารีนาและโดยทั่วไปก็ไม่มีใครรอดจากงานนี้ โจถูกส่งตัวเข้าสนามแข่ง ส่วนริต้าก็เศร้าและทำได้แค่กลับมาเก็บเสื้อผ้าเพื่อเตรียมจะไปที่เครื่องข้ามเวลา การแข่งของโจเริ่มขึ้นและออกฉายทางทีวีทั่วประเทศ โจต้องขับรถจิ๋วที่มีดิวโดปักอยู่ที่หน้ารถและก็ถูกไล่บี้จากรถบรรทุกยักษ์ ระหว่างที่โจกำลังพยายามเอาชีวิตรอด ริต้าก็บังเอิญเห็นกุหลาบที่ข้างบ้านมันกำลังผลิดอกออกมา ริต้ารู้แล้วว่าวิธีการรดน้ำของโจนั้นทำได้สำเร็จจริง เธอจึงขอให้ฟริโต้รีบพาเธอไปที่สนามแข่งเพื่อจะไปบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้ ริต้าวางแผนจะถ่ายทอดสดต้นไม้ในฟาร์มที่กำลังผลิใบออกมาให้ผู้คนทั้งประเทศได้เห็น เพื่อจะได้หยุดการแข่งขันของโจให้ทันการ ระหว่างนั้นโจก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอด ริต้ามาถึงสนามแข่งและก็ติดสินบนตากล้องให้เขารีบไปที่ฟาร์มกับฟีโต้เพื่อจะถ่ายทอดสดภาพของพืชผักในนั้นให้ทุกคนได้เห็น ริต้ารีบไปที่ห้องควบคุมภาพ และฟีโต้เองก็ไปถึงที่ฟาร์ม แต่ก็เก็บภาพการแตกยอดของต้นไม้เอาไว้ได้ในที่สุด ริต้ารีบฉายภาพต้นไม้ขึ้นจอใหญ่ทันที แต่โจเองก็กำลังจะโดนจัดการ แต่ทันใดนั้นคามาโชก็โผล่เข้ามา และก็ปกป้องโจเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าโทษทุกอย่างของโจตอนนี้เป็นโมฆะเรียบร้อยแล้ว และทุกคนก็โห่ร้องด้วยความยินดี ทุกคนกลับไปจัดปาร์ตี้กันที่ทำเนียบขาว ริต้าบอกกับโจว่าเธอไม่อยากจะกลับไปในอดีตอีกแล้ว เพราะว่าที่นี่เหมาะกับเธอมากกว่า โจเองก็ไม่อยากจะบังคับริต้า เขาก็เลยจะให้เธออยู่ที่นี่ต่อไป แต่แล้วคามาโชก็ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่า ตอนนี้เขาได้แต่งตั้งโจให้เป็นรองประธานาธิบดีแล้ว และทุกคนก็ดีใจกันหมด ก่อนที่จะมองไปที่โจด้วยสายตาอ้อนวอนเพื่อขอให้โจอยู่ต่อและก็ช่วยเหลือโลกใบนี้ ในที่สุดโจก็ยอมอยู่ที่นี่ต่อเพื่อทุกคน ก่อนจะมีเด็กคนหนึ่งตะโกนออกมาว่า ใช่แล้วอยู่ที่นี่ดีกว่าจะไปนั่งเครื่องเล่นข้ามเวลาตั้งเยอะ ฟีโต้ทำตามสัญญา เขาพาโจกับริต้าไปที่เครื่องข้ามเวลา แต่ที่จริงแล้วมันเป็นแค่เครื่องเล่นเด็กธรรมดาธรรมดาในสวนสนุกเท่านั้น หลายเดือนผ่านไปหลังการเลือกตั้ง ในที่สุดโจก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ส่วนริต้าก็แต่งงานกับเขา และกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง โจบริหารประเทศให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้เขาก็มีลูกๆที่น่ารักถึง 3 คน และลูกของเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในโลก และหนังก็จบลง